Welcome back ทุกคนวันนี้คลิปนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในคลิปที่แรงที่สุดตั้งแต่ช่องเราเคยทำมา เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงไม่ใช่แค่ข่าวอาวุธไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่แต่คือการเปลี่ยนสมดุลทางอำนาจในสนามรบ ที่ทำให้มหาอำนาจของโลกต้องหยุดคิดใหม่ทั้งหมด เมื่อประเทศไทยถูกจับตามองอย่างหนักจากการเปิดตัวแนวคิดที่ถูกเรียกว่า รถถังไร้เสียงคันแรกของโลกรถถังที่ไม่ได้มาพร้อมเสียงคำราม ไม่ได้สั่นสะเทือนพื้นดินแต่กลับซ่อนพลังอันน่ากลัวไว้ภายใต้ความเงียบ จนหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า ยุคของรถถังแบบเดิมกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่ ถ้าย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์รถถังคือราชาแห่งสนามรบภาคพื้นดินมานานนับร้อยปี เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกึกก้อง เสียงสายพานบดขยี้พื้นดินและภาพของป้อมปืนขนาดมหึมา คือสัญลักษณ์ของอำนาจและความหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นจุดอ่อนในโลกยุคใหม่ เพราะทุกเสียงคือข้อมูลทุกแรงสั่นสะเทือนคือพิกัดและทุกความร้อนคือเป้าหมายสำหรับเซ็นเซอร์โดรนและระบบตรวจจับที่ทันสมัย รถถังไร้เสียงของไทยจึงไม่ใช่การพัฒนาเล็กๆ แต่เป็นการตั้งคำถามกับแนวคิดดั้งเดิมทั้งหมด แทนที่จะอาศัยความน่าเกรงขามไทยเลือกใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ใช้การไม่ถูกมองเห็นเป็นความได้เปรียบ และใช้เทคโนโลยีเข้ามาชดเชยสิ่งที่รถถังแบบเก่าเคยพึ่งพาพลังดิบ ในด้านสมรรถนะสิ่งแรกที่ทำให้ทั่วโลกต้องจับตา คือระบบขับเคลื่อนรถถังคันนี้เชื่อกันว่าใช้ระบบไฟฟ้าหรือไฮบริดขั้นสูง ซึ่งช่วยลดเสียงเครื่องยนต์ลงอย่างมหาศาล โดยเฉพาะในช่วงความเร็วต่ำถึงปานกลาง ซึ่งเป็นช่วงความเร็วที่ใช้จริงมากที่สุดในสนามรบ การเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบในป่า ในเมืองหรือในเวลากลางคืนทำให้ศัตรูแทบไม่มีเวลาตั้งตัว แรงบิดจากระบบไฟฟ้าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง รถถังสามารถออกตัวได้ทันทีไม่มีอาการรอรอบไม่มีเสียงเร่งเครื่องดังลั่นนี่คือข้อได้เปรียบเชิงยุทธวิธีอย่างมาก เพราะในสถานการณ์จริงวินาทีเดียวสามารถตัดสินความเป็นความตายได้ การเร่งออกจากที่กำบังการพุ่งเข้าโจมตีหรือการถอนตัวอย่างฉับไวล้วนทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ความเร็วสูงสุดอาจไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายสถิติ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการควบคุมและเสถียรภาพ ระบบกันสะเทือนรุ่นใหม่และสายพานที่ออกแบบมาเฉพาะ ช่วยให้รถถังเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวล ลดแรงสั่นสะเทือนซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความแม่นยำของอาวุธ ความเหนื่อยล้าของลูกเรือและอายุการใช้งานของอุปกรณ์ภายใน เมื่อพูดถึงอานุภาพการยิงไทยไม่ได้เลือกแนวทางสุดโต่งแต่เลือกความสมดุลปืนใหญ่หลักที่ทันสมัยผสานกับระบบควบคุมการยิงดิจิทัลทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะไกล แม้ขณะเคลื่อนที่การผสานข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายแหล่งทำให้ลูกเรือเห็นสนามรบแบบรอบทิศทาง และสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วกว่าศัตรู อาวุธรองถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันรอบด้าน ป้อมปืนควบคุมระยะไกลช่วยให้สามารถรับมือกับทหารราบ โดรนหรือภัยคุกคามใกล้ตัวได้ โดยไม่ต้องเปิดตัวลูกเรือ ขณะที่ระบบป้องกันเชิงรุกซึ่งมีข่าวว่าถูกติดตั้งไว้สามารถตรวจจับและสกัดอาวุธต่อต้านรถถังก่อนถึงเป้าหมาย เพิ่มโอกาสรอดในสนามรบอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งที่ทำให้รถถังคันนี้น่ากลัวยิ่งขึ้น คือเทคโนโลยีภายในระบบ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจากสนามรบแบบเรียลไทม์ รวมข้อมูลจากโดรนหน่วยราบและยานเกราะอื่นๆทำให้รถถังไม่ใช่แค่ผู้ยิงแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบอัจฉริยะ การสื่อสารแบบเข้ารหัสช่วยลดความเสี่ยงจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นภัยคุกคามสำคัญในยุคปัจจุบัน การจัดการความร้อนเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ เพราะต่อให้เงียบแค่ไหน ถ้ายังปล่อยความร้อนสูงก็ยังถูกตรวจจับได้รถถังไร้เสียงของไทยเชื่อว่าใช้ระบบระบายความร้อนและกระจายความร้อนขั้นสูง ช่วยลดลายเซ็นอินฟราเรดทำให้ยากต่อการตรวจพบด้วยกล้องความร้อน นี่คือสิ่งที่ทำให้มันไม่ใช่แค่เงียบ แต่แทบจะล่องหนในบางสถานการณ์ ในด้านลูกเรือระบบอัตโนมัติและเทคโนโลยีช่วยตัดสินใจ อาจช่วยลดจำนวนลูกเรือที่ต้องใช้ลง นี่ไม่เพียงลดความเสี่ยงต่อชีวิตมนุษย์ แต่ยังลดต้นทุนการฝึกและการปฏิบัติการในระยะยาว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับกองทัพที่ต้องการความยั่งยืน มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนสนใจรถถังหลักของชาติมหาอำนาจมีราคาสูงลิ่ว บางรุ่นเกิน สิบถึงสิบสอง ล้านดอลลาร์ต่อคันแต่รถถังไร้เสียงของไทยถูกคาดการณ์ว่าจะมีต้นทุนต่ำกว่านั้นอย่างมาก ด้วยการผลิตภายในประเทศการเลือกใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด และการไม่เน้นความฟุ่มเฟือยเกินจำเป็น ราคาที่เข้าถึงได้หมายถึงการจัดหาจำนวนมากขึ้น เพิ่มอำนาจการรบโดยรวมและยังเปิดโอกาสสู่ตลาดส่งออกประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่งต้องการอาวุธที่ทันสมัย แต่ไม่สามารถซื้อของราคาแพงจากตะวันตกได้ รถถังแนวสเตลในราคากลางๆจึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ค่าบำรุงรักษาก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง ระบบไฟฟ้ามีชิ้นส่วนน้อยกว่าใช้พลังงานมีประสิทธิภาพและซ่อมบำรุงง่ายกว่าในระยะยาว ซึ่งช่วยลดภาระงบประมาณและเพิ่มความพร้อมรบอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่ายังมีคำถามและข้อกังวล ทั้งเรื่องพลังงานระยะเวลาปฏิบัติการและความทนทานในสถานการณ์สุดขั้ว แต่หากไทยสามารถแก้ไขจุดเหล่านี้ได้ รถถังคันนี้จะไม่ใช่แค่ต้นแบบแต่จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ขององค์การรบภาคพื้นดิน ในภาพรวมรถถังไร้เสียงของไทยไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธ แต่เป็นสัญญาณขององค์การเปลี่ยนบทบาท จากประเทศผู้ซื้อเทคโนโลยีสู่ประเทศผู้สร้างนวัตกรรมมันแสดงให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์ ความเข้าใจภูมิประเทศและการเลือกแนวทางที่แตกต่างสามารถสร้างผลกระทบระดับโลกได้ หากวันหนึ่งรถถังแบบนี้ถูกใช้งานจริงในสนามรบ มันอาจไม่เพียงเปลี่ยนวิธีการรบ แต่ยังเปลี่ยนวิธีคิดของกองทัพทั่วโลก จากเสียงคำรามสู่ความเงียบจากพลังดิบสู่ปัญญาประดิษฐ์และจากการแสดงอำนาจสู่การควบคุมสนามรบอย่างแท้จริง ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เปิดมุมมองใหม่ อย่าลืมกดไลค์แสดงความเห็นว่าคุณคิดอย่างไรและกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์เชิงลึกด้านเทคโนโลยีทางทหารและความมั่นคงระดับโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม